โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม uke-uke กับเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นะผมจะมาเล่น rank กันต่อเลยนะครับผมนะครับผมตอนนี้ผม rank Plat อย่างที่ทุกคนเคยเห็นนั่นแหละนะครับผม <laughs> มันยังไม่ขึ้นแม้แต่แบบไป Plat สองหรืออะไรอย่างนี้เลย เพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมคืออัดทีก็มาเล่นทีแต่เล่นแบบทั้งวันของวันนั้นอ่ะนะก็นะครับผมก็จะทำให้ rank พี่มันไม่ค่อยขึ้นนะครับมันแพ้แพ้ชนะชนะวนๆไปอ่ะเพื่อแบบตาที่เล่นขึ้นมือเนี่ยก็แบบติด top สามใช่ไหมพอกากปุ๊บแม่งก็แบบลงไปปุ๊บตายเลยอะไรเงี้ย <laughs> โอเคจะพยายามอย่างเต็มที่นะครับผมแต่ว่าคือไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วคือเมาส์มันชอบหลอนครับผมมันชอบแบบไม่ขยับหรือว่าขยับช้าแล้วมันแบบชอบเกิดในกรณีที่แบบกำลังจะบวกอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราพลาดที่จะคิวเขาหรือว่าโดนคิวเองอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเหมือนกันนะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็คือเริ่มหลอนแล้วนะก็คือแบบมันหันช้าใช่ไหมถ้าน้องๆเห็นว่าพี่หันช้าเนี่ยก็คือเมาส์มันหลอนครับเพราะพี่เพราะว่าพี่ปรับเมาส์เร็วเอาไว้นะฮะเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบหลอนนิดๆนะมันแบบติดๆนะมันต้องกดแบบรีเมาส์นิดนึงเนี่ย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 แบบเมื่อกี้ที่มันหันได้หน่อยเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือเมาส์หลอนนะฮะคือถ้าสะบัดหน่อยเดียวมันต้องหมุนเลยเว้ยเมาส์พี่ที่ปรับไว้อะว่าแต่คราวนี้เราจะลงไหนดีนะครับเราลงแบบไม่ต้องคิดไหมทุกคนแบบโดดๆไปเลยอะแล้วแบบมันถึงตรงไหนก็เอาตรงนั้นอะ <laughs> แบบไม่ต้องคิดไปเลยไปแบบชิวๆไม่ต้องคิดมากคิดเยอะนะครับลงไปเลยหอนาฬิกาตรงนั้นก็ได้นะฮะที่เราตายบ่อยๆนั่นแหละนะ <laughs> คือเป็นอะไรไม่รู้ชอบลงหอนาฬิกาแล้วก็ตายครับคือหอนาฬิกาข้อเสียคือแมปอ่าตรงส่วนของชั้นตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีที่หลบครับคือถ้าโดนก็คือแบบโดนอีกทางหนึ่งก็คือตายแบบที่พี่โดนคลิปที่แล้วเฮ้ยมีคนวิ่งเลยจ้าไม่รอช้าเดี๋ยวโดนยิงเปิดตั้งแต่ตอนแรกมันจะไม่ดีนะครับรีบไปก่อนหนีก่อนเฮ้ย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 รีบเหรอรีบจัดให้มันยิงกันไปให้มันยิงกันไปปั๊มยาก่อนไม่ไหวไม่ไหวมาถึงก็ยิงกันเลยนี่ใจร้ายใจจืดใจดำใครมันยิงผมไม่รู้แหละแต่ว่าผมผมหนีก่อน <laughs> ผมไปสู้คนปึ๊บขึ้นบ้านหลังนี้เก็บครับเก็บครับ เขายิงกันตรงไหนไม่รู้แหละช่างเขา คือเรามีปืนที่เหมือนสไนอยู่อ่ะ อุ้ย มีคนอยู่ตรงนู้น คือเรามีปืนที่เหมือนสไนอยู่แล้วเราควรจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะฮะ ปืน พี เก้าสิบ เอาไว้เล่นระยะประชิด ติดอะไรวะ เนี่ยเมาส์หล่นมันขยับเมาส์ไม่ได้เมื่อกี้คืองงเออเลย ขยับเมาส์ไม่ได้เฉยโอ้แต่ปืนนี้คือแบบ ยิงยากจัด มันหลอนนะทุกคนเนี่ยเนี่ยมันขยับไม่ได้โหพี่เซ็งมากเลยแบบมันเล่นลำบากครับ ประชิดเลยแล้วกัน เออ วัดกันไปเลยเนี่ย ให้มันจบจบ ให้มันจบจบกันไปนะ จะได้ไม่มีปัญหานะครับผม เออแค่นั้นน่ะ โอ้ยเนี่ยเมาส์หลอนครับเล่นยากมากเลยเวลาเมาส์หลอนอะ เติมเลือดก่อนแป๊บนึง <laughs> ไม่มียามีปะมีโอเคเติมเลือด ตอนนี้เอ้ย Holy shit man กำลังกินปั๊มเลือด มาจากไหน กำลังจะบอกว่าตานี้ดูท่าแววจะดีชิบหาย ใส่เรื่อง ตานี้ลงไหนดี ความพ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 ามอุ้ยไม่คนลงก่อนนี่เยอะจัง ตรงนั้นละกัน ไปโอ้โห คนลงอย่างเยอะ เป้าหมายเดียวกับเราเพียบมาดิครับผมต้องเป็นผู้เหลือรอด คือบอกเลยว่าผมอะไม่ยอมแพ้หรอกนะ ผมมาเป็นผู้เหลือรอดเพราะว่าไงเหรอ เพราะว่าผมหนียังไงล่ะครับ <laughs> โอ้แล้วแบบบ้านนี้คือแบบไร้ปืนอะ ได้ปืนนี้มาแต่แม่งไม่น่าดี อุ้ยยิงได้ไงครับผมปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่กูทำได้เนี่ยช็อตเมื่อกี้คือแบบโอ้โห ไม่ใช่กูแล้วใครเล่นเนี่ยเมื่อกี้ด้านสองคือเขาฟาร์มหมดแล้วเหรอวะแบบ ของมันมีแค่นี้จริงเหรอ <laughs> มีแค่ปืนแม็กเดียว <laughs> โอ้ my god กงเกราะไม่มี อืมอืมอืม อืมอืม อืมว่าแล้วได้ยินเสียง พี่ไม่ปล่อยน้องไปหรอกกันน้องจ๋า รัวเลยอะลูกซองอะ <laughs> รัวจัดจัด โอเคมา คนอื่นอยู่ตรงไหนไม่รู้อะไอ้สองคนนี้มันเผอิญอยู่ใกล้อะแต่นี่เสียงมาจากทางนั้นนะ ผมเห็นแล้ว ผมเข้าบ้านก่อน เหมือนมันก็รู้ว่าเราเห็นนะเดินวนอยู่ตรงนั้นนะ เดินอยู่ตรงรั้วมันอยู่ตรงรั้ว ไปยังวะ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แอบย่องแบบโอ้มันเห็นว่าเราเดินหนีแล้วอะ ไม่เป็นไร ลองวิ่งดูเผื่อมันแบบ เฮ้ยอยู่ในบ้านแล้วนี่ว่า ไม่ใช่ ยังอยู่ตรงอยู่ที่เดิม ตรงนู้นก็มีอีกคนนึงโอ้โห หลากหลายทางมากตอนนี้ คือแบบเยอะอะเยอะจัดอะ เรื่องมาทางนี้ดีกว่าครับ น่าจะปลอดภัย คือแบบคนเยอะจริง ผมฆ่าไปสองตัวแล้วอะแล้วยังมีอีกสองตัวแล้วก็แบบเขาไปฆ่ากันกี่ตัวแล้วก็ไม่รู้อะ โอ้โห แล้วนั่นยิงใครอะหรือว่ายิงกันเองไว้สองตัวเมื่อกี้ไม่รู้นะฮะ ไปเลยครับ ผมต้องถอยก่อนอะผมไม่มีเกราะไม่มีหมวกอะไรเลย ไปบวกตอนนี้ก็คือแบบเสียเปรียบ เข้าหัวสองทีก็ตายแล้วอะ ผมหาหมวกไม่เจอดิประเด็น เหลือหน่อย ไม่เหลือเลย ไม่เหลืออะไรเลย อุ้ย โอ้ย แม่งเสือกควักสกามาแม่งควักปืนยิงเข้าหัวสองทีกูตายเลยเมื่อกี้ จบเลยนะฮะจบเลยแต่ได้อยู่ตอนนี้คือแบบเข้มจัดเลยนะ แรงจะขึ้นแล้วอะขอแบบ top สามสักตาหนึ่งได้ปะขอแรงขึ้นน่ะมาตาเนี้ยขอแบบ top เถอะขอแรงขึ้นขอร้องอยากขึ้นแรงมากๆเลย ไปแล้วนะครับผมจังหวะเมื่อกี้ถ้าควักลูกซองออกมาอาจจะพอมีลุ้นนะ แต่แม่งควักปืนสกามาโอ้โหจบอะจบจัด เขาขึ้นบ้านพอดีว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสูงจัดสูงจัดโดดอะไรขนาดนั้นน่ะ แม่แล้วก็ต้องไปหาที่เติมยา ยิงใครอ่ะ เขายิงกันนะอะไรกันอ่ะไม่ไม่ได้มีแค่สองคนหรอ ชิบหาย มีใครมาอีกคนหนึ่งตอนแรกเห็นแบบลงสองคน จากการคิดวิเคราะห์และแยกแยะนั้นเราควรเอาปืนระยะประชิดไว้ปืนแรกนะฮะ เพราะว่าเราจะควักออกมายิงทัน มันยิงกันไกลอยู่นะ ไปหาของ แต่ในบ้านนี้ไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย ยิงหลอกล่อยิงหลอกล่อไม่มีอะไรไม่เป็นไร ทักทายเดี๋ยวบ้านเรียกทักทายอย่าไปคิดเยอะแม่งวิ่งไปไหนแล้ววะ นั่นแหละ หาไม่เจอแล้ว ไอ้ข้างบนนี้น่าจะแบบบวกกันมองเท่ง เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม หาตัวการคนร้ายไม่เจออะ แต่รู้สึกว่าจะอยู่แถวเนี้ย เสียงแบบอย่างใกล้ แต่ไม่รู้อยู่ไหน ตรงนู้นเหรอ แม่งบวกกันตรงไหนวะ ตรงนั้นอะไรอะไอวอลเหรอ ผมงงมากเลยตอนนี้คือแบบอะไรเป็นอะไร น่าจะตรงบ้านนั้นนะ บ้านล้างๆนั่นน่ะ น่าจะ แล้วแบบระยะประชิดไม่แต่ปืนกล ไม่ยิงกันตรงไหนวะ ไม่เห็นมีใครเลย มีกันตรงไหนเนี่ย ข้างล่างเหรอ ไม่เห็นมีคนเลย อะไรวะ <laughs> หลอนจัดอะหาคนไม่เจอตอนนี้มีศพอยู่ อุ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ ตรงได้ปืนนี้มานี่แหละ โอ้แล้วมึงโอ้แล้วดีนะเห็นก่อน เอาปืนอะไรมาเนี่ย ไม่ใช่เอาปืนอะไรมาเนี่ยทิ้งปืนอะไรไปเนี่ย เออมันต้องอย่างงี้คนนั้นไม่หายไปไหนแล้ววะ มันวิ่งลงมาตรงเนี้ย หายเฉย กลับกลายเป็นว่าตาเนี้ยไม่เจอคนเจอแต่แบบหายอ่ะมันหายอ่ะ <laughs> มันยิงกันแล้วมันหายไปแล้วอ่ะ ตอนนี้เราขาดยานะทุกคน เราไม่มียาเลยแบบยาฮิวอ่ะ ก็มาก็ยาหล่นอ๋อมีอันนึงเนาะ เออ คือเซ็งตรงเมาส์หล่อนน่ะไม่ค่อยชอบเลย ไปครับ ยังไม่เจอศัตรูเลยนะเจอแหละแต่หายไปแล้วอะอย่างที่บอกอะไม่ใช่มาตอนกูกินเห็ดนะ อุ้ย นั่นหรือเปล่า ใช่เธอหรือเปล่า มึงก็รีบๆกินสิไอ้หำ อุ้ยมันใส่เกาะมันใส่เกาะ หายไปไหนแล้ววะ หายไปแล้วเจอคนแล้วจะยิงไม่โดนเมาส์หลอน น่าจะวิ่งมาประชิดเราบอก แต่คือมองไม่เห็นแล้วอะไม่เห็นตอนมันวิ่งหนีอะ คือเขาต้องวิ่งหาที่กำบังอะเพราะว่าเมื่อกี้เขายืนโล่ง อุ้ย อยู่ๆก็เห็น เนี่ยมึงหลอนอะไรก่อน คือเมื่อกี้คือหันเมาส์ไม่ได้ทุกคนพี่แบบเซ็งจัดเลยอะ มาขึ้นข้างบนไปละ เฮ้ย โดนเฉยโอ้โห โดนหัวกลางอากาศอะฟุกไม่มีอะไรเมื่อกี้ฟุก <laughs> กระโดดอยู่แบบล่วงกลางอากาศอะฟุกคมจัดจัด อุ้ย คนคนคน ระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิด อุ้ย อุ้ยมันทำไมปืนมันแรงจังวะลูกซองอะไกลนะเว้ย วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งอ้อมสเต็ปวิ่งอ้อม โดนไปดิครับโดนไปดิ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนเป็นลูกซองว่ะ กระสุนหมดไม่ใช่อะไร กระสุนมันหมด ไปเก็บไปสองตัวอีกแล้วนะครับผมโอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แต่ผมอยากได้ปืนกลมากกว่าจังหวะเนี้ยไม่ได้อยากได้ลูกซอง เฮ้ยได้ใช้อันนี้แล้วว่ะเออเสริมเกาะปงปิงปงปิงกลับมาเหมือนเดิม เฮ้ยต้องเข้าวงนี่ว่า วงอยู่ไหนเนี่ยโอ้ใกล้จัด วิ่งแป๊บเหลือสิบห้าคนครับ เฮ้ยตานี้เฟี้ยวอยู่ จะได้โอ้ยโดนยิงหลังโดนยิงหลัง เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ มึงนิ่งเลยนะมึงนิ่งเลยนะ มาดิเวน วู้ฮู้ ฮิวก่อนโหเสียเวลา คนกำลังจะวิ่ง ไปฮะ หลอนอีกเมาส์โอ้ ไปฮะข้างหน้า แวะซ่อมเกาะสักแป๊บหนึ่งไหม โอเค เรียบร้อยไป สามคิว เหลืออีกสิบสามคน ได้อยู่นะ ข้างหลังไม่น่ามีหรอมั้ง อุ้ย เฮ้ยตัวนี้ผมเสียเปรียบ ผมว่ามันรู้ ซ้ายนี่มีไหมแต่ขวานี่มี มันวิ่งไปไหนแล้วอะ ยังไง ว่าแล้วว่าแล้วแม่งวิ่งอ้อม ใช่ตัวเดียวกันเปล่าวะ โอ้ยแต่เขาก็เจ็บอยู่นะเฮ้ยเสียดายว่ะ มันน่าจะดีกว่านี้อ่ะ อ่า ไม่เป็นไร ถือว่าโอเคนะผมว่าถือว่าฝีมือการเล่นโอเคเพราะว่ามีช็อตคมๆเยอะ อีกนิดเดียวแรงจะขึ้นอยู่แล้วจะเพชรส่งแล้วนะ แต่ว่าไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผมถือว่ามีช็อตมันๆช็อตเท่ๆอยู่นะนะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า